17 เซนถ้าน้อง follow Bright Hair พี่เติมศูนย์ให้ตัวหนึ่ง
อุ้ยแต่หัวใจหนูเต้นแรงมาก
ใครอยากได้ส่วนลดแบบนี้ คอมเมนต์ว่าไบรท์แล้วเดี๋ยวเราส่งส่วนลดไปให้สวัสดีครับ พี่ขอถ่ายสัมภาษณ์น้องระหว่างรอแถวได้ปะ ครับน้องมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างครับ
โรงเรียนสตรีวิทยา
อยากเข้าคณะอะไรครับ
อยากเข้านิติกับนิเทศอีมี่ค่ะ
มีมี่
พลอยค่ะ
พลอยนะครับ รู้จักร้าน Bright Hair Studio ปะ ไม่รู้จักครับโอเค ไม่เป็นไรครับ ถ้าน้องติดจุฬาพี่ให้น้องตัดผมฟรีเลยอยู่มอะไรกันบ้างครับ
มขึ้นม.6
ขึ้นม.6
ก็ขึ้นม.5ค่ะ
พี่ขอวัดผมน้องได้ปะ โอเค ทั้งหมด 14 เซนครับ 17 เซน โอเคครับ ถ้าน้อง follow Bright Hair พี่เติมศูนย์ให้ตัวหนึ่ง อย่าลืมนะ ถ้าติดจุฬาส่งหลักฐานมาแล้วเราจะให้ตัดผมฟรีใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ น้องฟังแล้วนะครับ เติมศูนย์หนึ่งตัวเป็นเท่าไหร่
170
170
ของหนูเลย
รวมกันได้เท่าไหร่ครับ 310 บาท ถูกนะ โอเค เอาเลขบัญชีมาครับ
แล้วเนี่ย
ฝากถือเลย ไม่จริงไม่จริง
อุ้ยแต่หัวใจหนูเต้นแรงมาก
จริงเหรอ
หนูไม่เคย
จริงเหรอ
ใช่มันชื่อมีสุดไร
เฮ้ยจริงเหรอโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย หมดแล้ว เราไม่ต้องรอให้ ติดจุฬาก็ได้เนาะมันจะนานเกิน เรามีส่วนลด 50 บาทไปใช้บริการได้เลย ใครอยากได้ส่วนลดแบบนี้ คอมเมนต์ว่าไบรท์แล้วเดี๋ยวเราส่งส่วนลดไปให้
เอ